สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนวหน้าสุขภาพกับปองอัญชลีค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิ้ลจารุณีค่ะ
ค่ะ แม่ค้าแสดงใหม่แล้วนะคะ
สองปอนี่แหละแต่
ค่ะ
ปอแดงนี่
สองปอสีแดงสองปอสีแดงมาอีกแล้วนะคะ ก็เจอกันใน YouTube ของแนวหน้านะคะ แนวหน้าสุขภาพ ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นผ่านหูผ่านตากันไปแล้วนะคะ ในหลายตอนแล้วล่ะ
ค่ะ
แนวหน้าของเรานี้ใน YouTube เนี่ยก็มีคุณบุญยอดสุจินไทย
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นแนวหน้าทอล์กพี่เปิ้ลก็เป็นแนวหน้าสุขภาพนะคะ
สนุกมากค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีแนวหน้ายานยนต์
อืม
จะมีอีกหลายอย่างเลยตามมา แล้วก็ข่าวสดใน YouTube ด้วย ก็คือมีไลฟ์สดด้วยใน YouTube ด้วยนะคะ เวลาพูดไปแล้วท่านผู้ชมบอกฉันเปิดไปจะไม่เจอเธอเลย ยัง
อ่า
<laughs> ไลฟ์ไม่ได้ค่ะ
มันก็อีกนิดนิดนึงค่ะกำลังแบบว่าค่ะ
ใช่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 วันนี้นะคะเรามีเรื่องสุขภาพดีๆ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ พี่เปิ้ลนำเอาสินค้าดีๆจากไทยทำนั้นมาฝากพี่น้องประชาชนกันนะคะ ในแนวหน้าสุขภาพ ซึ่งดู YouTube เนี่ยมันดีพี่เปิ้ลตรงที่ว่าเอ๊ะถ้าฟังแล้วเนี่ยไม่ทัน
ย้อนได้
ค่ะ
นะคะเนี่ยมันตรงนี้ค่ะ
แล้วไทยทำของเราไม่เพียงแต่ว่าจะดูย้อนได้นะคะ แนวหน้าสุขภาพของเรานั้นเนี่ย X กับไทยทำไม่ใช่เพียงแค่จะย้อนดูได้แต่ย้อนวัยได้ด้วย
X นั่นไงค่ะ
เราย้อนวัยได้ด้วย
อันนี้ที่ต้องมาบอกกันค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะสิ่งของเหล่านี้นั้นสร้างขึ้นมานะคะ
ย้อนวัย
สร้างขึ้นมาจากสิ่งละอันพันละน้อยที่มาจากธรรมชาติทั้งสิ้น เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทั้งหลาย เราเริ่มต้นกันด้วยอันนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบชง แบบชงก็คือว่าอยู่ในซองแบบนี้พี่เปิ้ล
ค่ะ
ซองหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ไม่มากไม่มายพี่เปิ้ลประมาณ 7.5 กรัม ซองหนึ่งนะคะ แล้วง่ายมากเลย คือท่านสามารถที่จะตัดซองแล้วชงดื่มกับน้ำร้อนก็ได้ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเรารับทานกะทิสดสดร้อนอ่ะเหมือนน้ำกะทิร้อน หรือเหมือนน้ำขนมนะเหมือนกะทิที่ใส่ในขนม หรือเอาไปเป็นจะเหมือนครีมเทียมในกาแฟก็ได
หลายห้ลายคนติดแล้วด้วยนะคะคือ่เป็นครีมเทียมใส่กาแฟค่ะ
ใช หรือใครที่ชอบรับประทานโกโก้ตอนเช้า เอาไปใส่
ก็ได้
ก็ได้
ค่ะ
ชาก็ได้ค่ะ
อร่อยขึ้นค่ะ
ก็จะมีกลิ่นเหมือนกับกะทิในกาแฟ กะทิในโกโก้
ค่ะ
กะทิในชา
ค่ะ
ซึ่งจะมีช่วงหนึ่งพี่เปิ้ลจะมีร้านขายขนมอยู่ร้านหนึ่งดังมากเป็นร้านที่มาจากสัมพรานเขาจะเป็นร้านที่ดังมากในโลกออนไลน์เลยนะก่อนโควิดนะพี่นะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เขากลับมาแล้วเขาดังอยู่ เขาทำกาแฟกะทิ
อืม
เราเคยกินกาแฟน้ำส้มถูกไหมคะกาแฟกะทิโอ้โหเขาขายดีมาก เพราะว่ากะทิเนี่ยคือมันจะเป็นตัวหนึ่งถ้าเรากินเข้าไปในปริมาณที่พอเหมาะพอควร
ค่ะ
มันจะเหมือนกับไฟดวงน้อย ที่ไปล่อไฟดวงใหญ่ในร่างกาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไปช่วยกันเผาผลาญ
น้ำมันตัวดีนะคะมันจะเป็นน้ำมันตัวดีเมื่อก่อนกินกันเป็นช้อนๆอย่างนี้เลยค่ะกินอย่างนี้
น้ำมันตัวดี ใช่น้ำมันมะพร้าวใช่ไหม
เรา ใช่เราไปเรียนแบบเขาแล้วเรารู้สึกมันเลี่ยนกินได้ไม่กี่วันเราก็รู้สึก
เราก็เลยสกัดเย็น
สกัดอย่างนี้มากินสะดวกค่ะ
แล้วทำเป็นผง
คุณ
ละลายน้ำ
แล้วทำได้หลายแบบจะกินได้หลายอย่างแต่ถ้าเรากินเป็นช้อนอย่างนี้มัน
ค่ะเปลี่ยนกันไป ตอนนั้นน้ำมันมะพร้าวนะหูตักกินกันแบบ
อื้อหือบางคนก็
หรืออมนะอม
นะ ให้มัน
ใช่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 แล้วก็จะมีน้ำมันมะพร้าวที่มาแบบทำอาหารอย่างเงี้ย
ดีกับปากด้วยอะไรเงี้ยนะคะใช่ใช่ คุณปองได้ทานไหมทานค่ะตอนนั้น
ทานค่ะทานค่ะแต่บางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนบ้างคือบางทีมันทำมากๆเราก็เอ๊ะเปลี่ยนมาเป็นแบบผงบ้างเป็นน้ำมันมะพร้าวบ้างดังนั้นเนี่ยเราจึงทำแบบสกัดเย็นมาให้แบบผงสกัดเย็นเนี่ยนะคะสำหรับพวก
ค่ะ
keto diet เนี่ยอันนี้เลย keto diet อันนี้เลยผงมะพร้าวของเราทำมาจากผงมะพร้าวเกรด
ค่ะ
A ผงมะพร้าวเกรด A และผสมกับ3แร่ธาตุสำคัญที่ช่วยในการเผาผลาญอันประกอบไปด้วยโครเมียม
ค่ะ
amino acid
แมงกานีสค่ะแมงกานีส amino acid chelate ค่ะ
แล้วก็ ซีลีเนียม amino acid chelate 3 ตัวนี้เอามารวมกับผงมะพร้าวสกัดเย็นค่ะซึ่งจะมีประโยชน์มากในเรื่องของการเผาผลาญซึ่งทำให้แบบคือผลาญมาก
<laughs> ไม่ได้รับรางวัลมานะคะไปนี่มันไม่ใช่เห็นแค่นี้แค่นี้นะมันได้รับรางวัลเหรียญทองด้วยนะคะกับงานนวัตกรรมผลิตภัณฑ์โลกที่
เผาผลาญ ค่ะ
ITE ลอนดอนค่ะปี 2019 ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้จะช่วยเผาผลาญไขมันนะคะเหมาะสำหรับคนทำ keto diet ซึ่งอันนี้เป็นไขมันดีจะช่วยปรับสมดุลคอเลสเตอรอลในร่างกาย
ค่ะ
เป็นตัวช่วย keto diet ที่ดีมากเลยนะคะพกพาสะดวกด้วยให้พลังงานกับร่างกายให้พลังงานกับสมองสดชื่นทันทีสดชื่นเนิ่นนานออกกำลังกายได้นานขึ้นให้พลังงานนานขึ้น
ค่ะ
ชงในกาแฟก็ได้ในน้ำร้อนก็ได้รสชาติเหมือนกะทิ
ค่ะ
หอมค่ะ
หอมค่ะ
อันนี้หอมค่ะ
อันนี้ดัดแปลงได้หลายอย่างค่ะทำขนมทำอะไรต่ออะไรได้ค่ะ
ใช่ กล่องหนึ่งมี10ซองนะคะเรามีราคาให้บนหน้าจอแล้วกล่องหนึ่งมี10ซองสนใจก็ add ไลน์มาได้ที่แนวหน้า Health ค่ะแนวหน้า Health หรือหมายเลข 023634488 ค่ะ 3634488 นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสุขภาพสำหรับ
อื ม
keto diet
ค่ะ
ต้องมี keto diet นี่ต้องมีเลยนะคะ
บางคน
จากนี้
บางคนเขาทำอะค่ะคีโตทำแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับมีบางคนเนี่ยเอ๊ะบอกว่าสั่งข้าวอะไรนะหมูกรอบหมู <laughs> เขาห้ามแป้งใช่ไหมมีข้าวใช่ไหมมีหมูกรอบอีกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ไม่ทำงานคีโตไม่ทำงานนะคะ
หมู ฉันกินหมูกรอบ หมูกรอบ
มันต้องงดแป้ง <laughs> งดน้ำตาล
คือคีโตเนี่ยลดงดนะคะงดแป้งกับลดน้ำตาล
ค่ะ แต่หมูกรอบอะทานได้แต่ต้องโนน้ำตาลค่ะต้องโนแป้งแล้วมันถึงจะแบบว่า
หมูกรอบทานได้ ไม่แป้งไม่น้ำตาล
ค่ะ
จะสั่งข้าวแล้วสับหมูกรอบลงไปเต็มๆไม่ได้ <laughs> ต้องกินหมูกรอบเดียวๆ
ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ช่วยเหลือกันเข้าไปนะคะมันก็คีโตก็ทำได้สำเร็จเร็วขึ้นค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้ในกล่องนี้มี10ซองนะคะ 650 บาทค่ะเอาละถัดมาเป็นสินค้าที่ขายดีมากคือออกไปนี่ขายดีมากเพราะว่าเป็นกาแฟสุขภาพมากค่ะนี่คือกาแฟที่ไทยทำนั้นทำขึ้นมาแล้วขายดีมายาวนานตลอด
ค่ะ ค่ะ
20 ปี คือในตลาดกาแฟสุขภาพนี่เราก็ได้ชื่อว่าหนึ่งในตองอูหนึ่งในตองอูกาแฟสุขภาพของเราเนี่ยเหมือนกันกล่องนึงมี10ซองส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีกล่องละ10ซอง10ซอง10ซอง
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออะไรคะเพื่อเราขายดีค่ะ
<laughs> อ่ะไม่คือมันก็มันพอดีพอดีกับ limit ของมันนะคะมันพอดีพอดี
กาแฟเราห่อใหญ่มากเลยนะ
จะทาน20ซองก็2กล่อง
15 กรัม15 กรัม
กำลังดีค่ะแก้วหนึ่งค่ะ
ใช่กาแฟเราชื่อเดฟินี่กาแฟเราชื่อเดฟินี่อันเนี้ยเป็นกาแฟที่ปราศจากน้ำตาล1ซองนะคะมี70แคลอรี่พี่เปิ้ล
เท่านั้นไม่ถึงร้อยค่ะค่ะ
เท่านั้นเลย 70ร่างกายเนี่ยห้ามเกิน 1,200 แคลอรี่1ซองมี70แคลอรี่เราเริ่มต้นจาก
ค่ะ
เมื่อเราพูดว่ากาแฟเราต้องเริ่มจากกาแฟ
กาแฟ
เราเนี่ยเลือกกาแฟอย่างดีที่สุด เป็นกาแฟชนิดเกล็ดชงง่ายมากและเราก็ใส่ครีมเทียมเข้าไปครีมเทียมนี้คือไขมันถั่วเหลืองไม่มี trans fat
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่โอลิโกฟรุกโตสแล้วก็ใส่สารสกัดจากกระบองเพชร ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวช่วยคุมหิว
ถามว่าหวานไหมหวาน
หวานซูคโรส
แต่หวานจากซูคราโรสค่ะค่ะไม่ใช่น้ำตาลค่ะเพราะฉะนั้นหนู่ว่าเราก็เป็นคีโตด้วยอีก
ใช่ ใช่ใช ใช่คีโตอันนี้มาเราคีโตมาแนวคีโตทั้งนั้นเลยนะคะสนใจสั่งซื้อกาแฟของเราหอมกลุ่นค่ะหอมมากเลยไปที่
ค่ะ หอมค่ะ
@LINE @แนวหน้า Health หรือโทรศัพท์หมายเลข 023634488 ค่ะ 3634488 นี่เป็นผลิตภัณฑ์ขายดีของเรามากคือคนกินแล้วติดใจ ดมและติดจมูกกินแล้วติดใจติดปลายลิ้นเลย
จารุณีก็ติด ชงในห้องเนี่ยต้องหันมามองกันเลยล่ะค่ะ
ใช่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 
หอมค่ะ
คือจะบอกให้ว่าอันนี้เป็นถ้าคอกาแฟนะคะทานกาแฟเดฟินี่เนี่ยนะคะนอกจากจะได้กาแฟที่เราชื่นชอบหอมกลุ่นติดหูติดตาติดใจแล้วเนี่ยในนี้ยังมีสารสกัดที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือโอลิโกฟรุกโตสนี่เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลชีพตัวดีก็คือช่วยท่านระบายท้องได้
ค่ะ
กินแล้วสบายใจ ระบายท้องได้
ค่ะ ยังกระตุ้นภูมิต้านทานด้วยอีกนะคะคือหลายๆคือพวกเราทำเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพ
ทั้งนั้น
สุขภาพโดยตรงเลยค่ะที่มาแนะนำกันเนี่ยค่ะ
เราเน้นสุขภาพ
อย่างที่คุณปองแนะนำเมื่อกี้นี้ด้วยว่าระบายดีขึ้นด้วย
ระบายดีขึ้นด้วยนะอันนี้ช่วยระบายเพราะฉะนั้นอันนี้คีโตลดน้ำหนัก
ระบายดีขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ
อันนี้คีโต วันนี้มาในงานคีโตทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ
คีโตไดเอทหมดเลย คือเช้าตื่นมานะคะ ถ้าจะชงกาแฟกินทานเองถ้ามีกาแฟทานเอง ใส่อันนี้เป็นแทนครีมเทียม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบผง แต่ถ้าจะเอาแบบสำเร็จรูปเลยซองเดียวปักเลย อันนี้เลยเดฟินี่เลย
คนที่ชอบมันๆก็เติมนี่ลงไปได้อีก
ทานแล้ว อุ้ยเติมได้อีกส่วนอันนี้เป็นชาเขียว
<laughs> เติมได้อีก
คอชาเขียวห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
คอชาเขียวห้ามพลาด Defini Green Tea ชาเขียว 10 ซอง อันนี้ 10 ซองเหมือนกัน
ค่ะ
450 บาท อันนี้ก็มาเป็นซองอย่างนี้ ชงได้เลยเหมือนกัน ชาเขียวอันนี้เราปรุงมาแล้วกลมกล่อมมาก ใครที่บ่ายๆต้องการบ่ายๆแบบอยากจะดื่มอะไรสักอย่างตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะท่านผู้ชม บ่ายๆอยากจะดื่มอะไรร้อนๆนะคะ Defini Green Tea Defini Green Tea อันนี้นะคะเป็นเริ่มต้นจากสารสกัดจากชาเขียว ซึ่งสารสกัดจากชาเขียวนี้จะไม่มีสี
อืม
ไม่มีสี
ค่ะ
อย่าคิดว่าชาเขียวจะเขียวเสมอไปอันนี้ไม่มีสีแต่หอมมาก
แต่เขาก็หอมนะเขาก็หอมแบบชาเขียวนะคะ หอมค่ะ
เราจึงเอาสารสกัดจากชาเขียวไปผสมกับชาเขียวมัทฉะเขียวเลย
อ๋อทีนี้มีสีเลย
เขียวเลย เราขายชาเขียวเราก็ซองสีเขียว
ค่ะ
ขายกาแฟแล้วก็ซองสีกาแฟ
ค่ะ
แยกง่ายเลยเราก็ใส่ชาเขียวมัทฉะเข้าไป แล้วเราใส่คาโมไมล์เข้าไปด้วย ดื่มแล้วสบายใจสดชื่น
ค่ะ
สดชื่นสบายใจ ดื่มแล้วมีกำลังใจ ดื่มแล้วร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย นอกจากนี้เรายังใส่สาร EGCG 75% ในซองนี้ สารนี้เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารต่อต้านอนุมูลอิสระนั้นเนี่ยจะช่วยเรื่องมะเร็งค่ะ
ค่ะช่วยต้านนะคะช่วยต้านค่ะ
ดังนั้นชาเขียวซองนี้ช่วยในการผ่อนคลาย กระตุ้นการเผาผลาญในร่างกาย ปรับสมดุลน้ำตาลและไขมันในเส้นเลือด ลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันในเส้นเลือด แต่ซองนี้ไม่มีน้ำตาล
พวกเราไม่เอาน้ำตาลค่ะ
เราไม่เอาน้ำตาล เราไม่เอาน้ำตาล เราไม่มีแป้ง เราไม่มีน้ำตาล คีโตทั้งสิ้น สำหรับกลุ่มคีโตไดเอทอันนี้เลย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไทยทำ ซึ่ง X กับแนวหน้าออนไลน์ อันนี้คีโตทั้งสิ้น ketogenic diet นี่ ห้ามเลย love มาก ต้อง love เรา
ค่ะ สารแทนน้ำตาลก็เป็นงานวิจัยนะคะซูคราโลสนี่ไปอ่านได้เลยค่ะเป็นงานวิจัยว่าปลอดภัยค่ะค่ะ
ใช่ คือมันจะไม่หวานเรื่อยเจื้อยหวานเจี๊ยบเลียบอะแต่หวานชื่นใจ
ค่ะหวานชื่นใจ
หวานชื่นใจนะ
ค่ะ
อันนี้ทานร้อนได้ทานเย็นได้
คุณปองถ้าเราจะแบบเช้าไปเราจะไปทำงานแล้วเราเอากาแฟขวดนึงเอาชาด้วยเพราะเผื่อเอ้ยเผื่อจะกิน
คือ
ชาเขียวด้วยอีกเอาไป3
อันนู้นอันนั้นอันนี้
ขวดมันลำบากนะเอาอย่างนี้ไปเนี่ยสะดวก
สะดวกพกพาสะดวก
สะดวก ค่ะ
คือเราเป็นแนวพกพาสะดวก
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านสะดวก คือนอกจากให้ท่านน่ะมีความสุขในสุขภาพที่แข็งแรงดีแล้ว เรายังให้ท่านพกพาสะดวกด้วย แล้วเราก็ขายสะดวกด้วยแหละ
ค่ะ ขายสะดวก
เอาล่ะเดี๋ยว
นะคะ
add ไลน์ add เข้ามาที่แนวหน้า Health นะคะ แนวหน้า Health หรือว่าโทรศัพท์เข้ามา 023634488 วันนี้ว่าด้วยเรื่องคีโตไดเอทการลดความอ้วนที่คีโตคือไม่เอาแป้ง
คุณโซ
ไม่เอาน้ำตาล ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาลเติมลงไป
ค่ะ
เพราะเราตัวโตแล้วเราอะมีแป้งและน้ำตาลมากเกินไปแล้วพี่
ค่ะ เยอะค่ะใช่ค่ะ
มากเกินไปแล้วพี่ คือประมาณปลายปีเนี่ยปองจะเริ่มตัวใหญ่ขึ้น
ค่ะมือจะมาออกด้านข้างเนาะด้านข้าง
ปองออกหมดเลยพี่ปองกลม เราก็เลยใช้วิธีคีโตไดเอทก็คือไม่เอาแป้งไม่เอาน้ำตาลสักชั่วครู่หนึ่งพักหนึ่งเอาให้แบบว่าร่างกายเบาบางก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มแป้งและน้ำตาลกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่สิเราต้องควบคุมตลอดไป ต้องควบคุมทีนี้คีโต
พอทำก็จะชินนะคะก็จะชินไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้เนี่ยเชื่อไหมคะว่า เราอยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยขายคนเนี่ยขายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเยอะมาก
เยอะนะคะค่ะ
เยอะมากพี่แล้วก็แบบขายกันแบบโอ้โหภูเขาเลากามหาศาลและคิดดูว่าเราเนี่ย ทำคีโตใจทำคีโตกันมายาวนานมากเราเพิ่งจะเห็นว่ายุคนี้ฮิต
แต่บางที่เขาใส่นมนะบางทีเขาปรุงเพื่อให้มันอร่อยขึ้นอย่างนั้นค่ะค่ะบางทีแต่ของเราไม่ใช่ของเรา
ให้มันอร่อยขึ้น พอเรามะพร้าวอย่างเดียวเลยมะพร้าวจะเห็นมะพร้าวจะเห็นมะพร้าวนะ
ค่ะ ของเราก็เป็นห่วงค่ะ
จะเห็นมะพร้าวที่หน้ากล่องนะแล้วจะเห็นมะพร้าวนี้ด้วยมะพร้าวแล้วเราผ่าให้ดูเลยปาก
ชัดเจน บอกให้รู้ให้ชัดๆกันค่ะค่ะ
ผ่าให้ดูเลย ว่าเป็นมะพร้าวตะโกนมะพร้าว
มะพร้าว
เอาล่ะพวกคีโตมีครีมเทียมแล้วนะในรูปแบบของ
ดีใจเลยค่ะ
มะพร้าวสกัดเย็นนะผงมะพร้าวสกัดเย็นนะมีกาแฟคีโตแล้วนะมีชาคีโตแล้วนะอันนี้ไฟเบอร์อันนี้เนี่ย
อืมอันนี้ยอดเลยค่ะ
อันนี้พี่ปองเนี่ยแบบว่ากินประจำเลยคือเรากินแทนอาหารหนึ่งมื้อได้อันนี้ไฟเบอร์พลัสของเราไฟเบอร์พลัสของเราเนี่ยนะคะในซองนี้ซึ่งมี11กรัมซองนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยเส้นใยที่ละลายน้ำได้แล้วเส้นใยนี้สกัดมาจากข้าวโพด และเป็นอาหารเลี้ยงชีพจุลินชีพตัวดีคือในงานวิจัยเนี่ย จุลินชีพตัวดีเนี่ยเมื่อเข้าไปในลำไส้มันจะทำให้ระบบระบายของเราดีคือไปเพิ่มปริมาณอุจจาระและทำให้ระบบระบายของเราดีมันทำให้คนที่มีอุจจาระที่แบบคือคนที่ถ่ายยากอ่ะแล้วท้องมันป่องอ่ะ อันนี้ลดอาการป่องของท้องได้ลดอาการป่องได้และเรายังมีเส้นใยละลายน้ำได้ซึ่งที่เรียกว่าอินูลินเนี่ยก็เป็นจุลินชีพตัวดีช่วยการระบายลดการแล้วแก้ไขปัญหาลำไส้แปรปรวน แบบว่าไม่ถ่ายเลยอันนี้ถ่ายบ่อยมากเกินไปจนร่างกายไม่ได้รับการดูดซึมวิตามินเลยอันนี้ช่วย
ค่ะ อันนี้ช่วย ค่ะ
คือว่ามันไปปรับสมดุลในลำไส้นั่นเอง
ค่ะยังมีฟรุกโต โอลิโกแซคคาไรด์ด้วยอีกค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลชีพตัวดีมีงานวิจัยด้วยนะคะว่าช่วยลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักได้
ค่ะ
และลดไขมันในเส้นเลือดในสัตว์ทดลองได้และมีฤทธิ์ช่วยระบายคือประเด็นของอันนี้ก็คือว่ามันไปช่วยปรับสมดุลในลำไส้
ค่ะ
มันทำให้เรา ลุกนั่งสบายถ่ายคล่องเอาอย่างนี้ลุกนั่งสบายถ่ายคล่องไม่เลี่ยราด อันนี้นี่นะคะรับประทานซองหนึ่งสดชื่นมากเพราะมันเป็นกลิ่นเลมอน
ค่ะ
กลิ่นเลมอนแล้วละลายได้ง่ายมากเพียงแค่ท่านละลายในน้ำเย็น1ซองแล้วดื่มเป็นประจำเช้าเย็นท่านจะพบเลยว่าการระบายท้องของท่านนั้นเนี่ยราบรื่นชื่นสะดือ
ก็เมื่อกี้คุณปองพูดอะว่าแบบว่า มันปรับสมดุลในลำไส้มันจึงแก้ปัญหาคนที่ถ่ายบ่อยเป็นลำไส้แปรปรวน
กับคนที่ถ่ายยาก
และคนที่ถ่ายยากท้องผูกมันช่วยได้อย่างเงี้ยนะคะมันเข้าไปปรับอะนะคะได้จริงๆค่ะ
ใช่จริงแล้วมันจะทำให้การถ่ายของเราเนี่ยเป็นระบบ
ก็เลย ระบบค่ะ
คือเช้านี่ถ่ายสบายเช้าถ่ายสบายสนใจอันนี้เหล่านี้นั้นเป็นคีโตไดเอททั้งสิ้นแม้แต่ไฟเบอร์ของเราก็ตามทีก็ทำให้ระบายของเสียออกได้พอของเสียระบายได้1สบายใจ2สบายตัว3จะทำให้ปฏิกิริยาในร่างกายเนี่ยมาปรับปรุงเพราะเอาของเสียออกไงพอของเสียออกร่างกายแล้วก็
ค่ะ สำคัญมากๆนะคะอันเนี้ยค่ะ
สุขสบายสุขสบายแล้วมันทำให้เราผิวพรรณเราดีกินอิ่มนอนหลับ
เคยดูข่าวคุณปองเคยดูข่าวไหมคะบางคนอะถ่ายเหมือนปกติอย่างเงี้ยแต่ค้างในลำไส้เป็น10 กิโล มันค้างอยู่ข้างบนมันแห้งมันอะไรเงี้ยไม่มีตัวขับนะคะอันเนี้ยจะช่วยได้ค่ะ
ค่ะสนใจนะคะไปที่ Line แอดแนวหน้า Health หรือ 023634488 ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะวันนี้ว่าด้วยเรื่องของคีโตการลดน้ำหนักแบบคีโตคีโตคือปราศจากแป้งและน้ำตาลชั่วครู่ชั่วคราวนะคือร่างกายของเรายังไงก็ต้องมีแป้งและน้ำตาลแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่เรามีแป้งและน้ำตาลมากจนเกินไปอ่ะมันก็ทำให้ล้นพอล้นมันก็ออกมาในรูปแบบของร่างกายที่โตขึ้น
ค่ะ กลายเป็นปัญหาค่ะ
น้ำหนักที่มากขึ้น
น้ำหนักมากขึ้น
แล้วน้ำหนักมากขึ้นร่างกายมากขึ้นมาเจาะเลือดออกมา
เอ่อโอ้โห
คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ไขมันอะไร
หลายๆโรคก็จะมารอจ่อจ่อรออยู่เลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายสุขภาพดีคือร่างกายเป็นของเราเราต้องรักร่างกายของเราการรักร่างกายของเรามีหลายวิธีวิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าคุณมองก่อนว่าคุณจะกินอะไรเข้าไป
ค่ะ
กินของที่ดีที่ดีต่อสุขภาพของเรากินของที่ดีที่ดีต่อร่างกายของเราอันนี้คือความรักในร่างกายของเราพอเรากินของดีเข้าไประบบขับถ่ายเราดี
ค่ะ
มันก็ทำให้ผิวพรรณเราดีตับไตไส้พุงเราดีเราก็นอนหลับดีก็ทำให้ร่างกายของเรามีคุณค่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเลียนแบบคุณปองเลยค่ะเพราะว่าคุณปองบอกเลยว่าจริงๆต้องมีการออกกำลังกายด้วยค่ะ
ต้องออกกำลังกายเพิ่ม
เขาเดินค่ะเขาเดิน
ไม่มีใครทำให้เราผอมได้ด้วยตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
คือลดแป้งลดน้ำตาลอย่างถ้าสมมติงดไม่ได้เลยนะลดแป้งลดน้ำตาลสักนิดนึง
ค่ะ
คือแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไปช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นคือคนลดน้ำหนักโดยการที่ไม่กินอะไรเลยแล้วแบบหรือแบบ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ค่ะ
พอถึงวันหนึ่งคุณลุกขึ้นมากินอะไรใหม่ที่มันโยโย
บัดโอ้โห่ใช่ใช่ค่ะ
อยู่กับร่างกายรักร่างกายเข้าใจร่างกายของเรา
ทำให้เป็นระบบอย่างคุณปองดีกว่าค่ะออ่กกำลังกายนอนห่ลับให้สบายนะคะแล้วก็มี
ใช ใช ตัวช่วยเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้แนวหน้าสุขภาพเราเจอกันทุกวันในทาง
ตัวช่วยนะคะ
YouTube ของเราที่แนวหน้าออนไลน์นะคะ YouTube ของเราก็มีรายการแนวหน้าทอล์คคุณบุญยอดแนวหน้าสุขภาพกับพี่จารุณีสุขสวัสดิ์นะคะและเดี๋ยวก็จะมีรายการข่าวทาง YouTube Live ด้วยวันนี้แนวหน้าสุขภาพดิฉันอัญชลีไพรีรักษ์กับพี่เปิ้ลจารุณี
จรุณีค่ะ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสามารถที่จะดูย้อนหลังได้สำหรับการที่ท่านพร้อมที่จะย้อนวัยไปกับเราไทยทำและแนวหน้าออนไลน์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ